สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Magic Button นะฮะ เห็นไหมฮะ ปุ่มนี้สูง 1 บล็อกจากพื้น แต่พอกดมันก็มี redstone output นะครับผม ผมใช้ดีไซน์นี้หลายรอบใน redstone Contraption ของผมนะฮะ งั้นไปสอนกันเลย แต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมขอบอกว่าหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ก็โปรดกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆที่ผมอัปโหลดทุกวันครับ งั้น ในวันนี้ก็ไป สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Magic Button นะฮะ เห็นไหมครับ ปุ่มนี้สูง 2 บล็อกจาก ข้างล่าง แต่ถ้าเรา กดปุ่ม มันก็มี redstone output นะครับ ผมใช้ดีไซน์นี้หลายรอบมากใน redstone contraption ที่ผมสร้างนะครับผม งั้นไปสอนกันเลยแล้วกัน แต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมขอบอกว่าหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ก็โปรด subscribe นะฮะ มันฟรีแล้วคุณจะได้ติดตามวิดีโอใหม่ที่ผมอัปโหลดทุกวันนะครับ แล้วงั้นไปสอนเลยแล้วกัน โอเคครับงั้น เราต้องใช้พื้นที่5คูณ3สูง3นะฮะ ตรงนี้คือพื้นนะฮะ แล้วอันนี้คือ button ที่เราจะวางไว้สูง 5 นะครับผม เริ่มต้นด้วยตรงนี้เรายืนหน้านี้หันมาแล้วก็วางcomparator นะครับผม วางบล็อก วางบล็อก วาง redstone dust แล้วก็ repeater อย่างนี้ฮะ วาง dropper หันหน้าขึ้น แล้วก็วาง ให้มันหันหน้าเข้าหากันนะครับผม คราวนี้วางบล็อกตรงนี้ วาง comparator วาง redstone dust จากนี้ วาง hopper สองอันหันเข้าหากันนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ไอเทมเข้าไปใน hopper ใส่ไอเทมเข้าไปใน dropper ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลอง test ดู ปุ่มมี redstone output นะฮะ คราวนี้ถ้าเราทำให้มันสวยงามมันก็แค่วาง white carpet ตรงข้างบนตรงนี้ แล้วก็หยิบ block of iron หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะฮะ ก็ วางรอบๆเลยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ก็โปรดกด subscribe เพื่อติดตามวิดีโอที่ผมอัปโหลดทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย